สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้หวยออกนะคะ กรุบกริบกรุบกริบ อ๋อ หวยออก สิบสี่ นะคะ หวยออก สิบสี่ เลข สิบสี่ มาจากควายนะคะ ควาย ควายก็คือเป็นตอนที่คุณยายฝันแม่นฝันเนาะ ก็จะมีการจูง ยายยวนยายยวนจูงควายมาให้คุณคุณยายฝันแม่นนะคะ สามตัวอ่ะควายที่พี่ดรแต๋วแปลความไว้ก็คือ สื่อถึงเรื่องของการใช้แรงงาน การใช้แรงงานนะ ควายเนี่ย ควายอยู่ในท้องนาเนี่ย สื่อถึงเรื่องของการใช้แรงงาน แล้วช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ พี่ดรแต๋วก็เลยบอกว่าควายที่ คุณยายยวน จูงมาให้คุณยายฝันแม่นเนี่ย ก็หมายถึงเลขสิบสี่อ่า เลขสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่นะ เพราะว่ามีสามตัว มีสามตัวก็คือนี่ก็คือวันอนุรักษ์ควายไทยก็คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อ่า อันนี้คือเกี่ยวกับควายนะคะ ควายก็คือเลขสิบสี่นะ แล้วก็จะ อ่า เลขสิบสี่เนี่ยจะเกี่ยวกับปฏิทิน พี่ดรแต๋วแปลความ หวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับปฏิทิน อ่า ไปเปิดดูได้นะ แล้วก็จะเกี่ยวกับวันบริจาคโลหิต เพราะว่าแต่ละคนก็ฝันที่เกี่ยวกับเลือด อ่า อย่างเช่นเช้านี้นะคะ เช้านี้ก็คือได้ฟังคลิปของคุณยายฝันแม่นนะคะ คุณยายฝันแม่นก็จะฝันที่เกี่ยวกับว่าเหมือนกับว่าเขาเขามีการประกาศว่า เออตาจิตตายแล้วตาจิตตายแล้ว แล้วทีนี้เหมือนตาจิตเนี่ยเขาเดินลงมา แล้วทุกคนก็ไปที่บ้านตาจิตกันเนาะอ่ะตาจิตตายแล้วนะ ทุกคนก็ไปที่บ้านตาจิตกัน แล้วก็หลังจากนั้นเหมือนตาจิตน่ะลงเดินลงมาข้างล่างเนาะอ่าอ่าเข้ามากับสนม เข้ามากับสนมนะ เข้ามากับสนมเขาก็เลยมีการเหมือนพูดอะไรสักอย่างบอกว่าเอามากันครบแล้วเหรอ ให้ดูนะ ให้ดูที่คอนะ ให้ดูที่คอปรากฏว่าช่องโชคดีชาแนลที่เขาเล่าความฝันของคุณยายให้ฟังนะ เขาบอกว่าที่คอของตาจิตเนี่ยก็จะมีเลือด อ่า มีเลือดติดอยู่ที่คอนะ อ่า ไอเลือดอันนั้นนะก็คือวันบริจาคโลหิตก็คือเลขสิบสี่ อ่า อันนี้มันเป็นความหมายของ มันเป็นสัญลักษณ์ มันเป็นความหมายนะคะ ที่เราจะต้องรู้นะคะ ที่เราจะต้องรู้ว่าไอ้เลือดต่างๆนั้นนะก็คือเลขสิบสี่ แล้วบางคนก็ฝันที่เกี่ยวกับการคลอดลูกเนาะ เลือดเต็มมือติดมืออะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ไม่ได้ดูหรอกว่าเขาเขาแปลความฝันว่ามีเลขอะไรหรือเปล่า แต่พี่ดรแต๋วมองแบบนี้ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่มีการเลือดออกหรืออะไรเงี้ย เขาจะเรียกว่าวันบริจาคโลหิตก็คือวันที่ สิบสี่ มิถุนาสองห้าสี่เจ็ด อ่า แล้วทีนี้เลข สิบสี่ ก็คือ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ประชา อ่า วันอะไรนะ วันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเห็นไหมที่ปกสลากเนาะ ปกสลากซ้ายมือ ก็จะมีรูปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พี่ดรแต๋วก็บอกว่าอันนั้นน่ะจะเป็น สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก เออ หวยออกนะ หวยออก สิบสี่ นะ ไม่ได้หวยไม่ได้ออก สิบห้า หวยไม่ได้ออก สิบหก โถ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถูกกรุบกริบกรุบกริบนะคะ แล้วก็เนี่ยวันอนุรักษ์ควายไทยก็บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้เป็นวันฆ่าพาย อ่า วันพายนะคะ ก็คือ สิบสี่ มีนาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ค่าพายเนี่ยพี่ดรแต๋วดูวันนี้นะที่เกี่ยวกับพาย พายชื่อเอ่อ ที่เป็นช้างอ่าที่เป็นช้างพาย ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะเป็นช้างพายที่เป็นเป็นช้างที่มี ที่มี อะไรนะคดเขาเรียกว่า ถูกหลักอ่าถูกหลักคชสารถูกหลักคชสารนะคะก็คือช้างช้างพลายช้างพลายพี่ดรแต๋วก็มองบอกว่าพายตัวนั้นน่ะก็คือช้างนะแล้วทีนี้ช้างก็เป็นช้างกะพอช้างกะปุ๊บอ่าที่ฝันของ อาจารย์ดูตันอ่ะที่เห็นน้องอิม น้องอิมก็คือกวนอิมนะกวนอิมปุ๊บแล้วหน้าของน้องอิมเนี่ยน้องเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยก็จะ ตกกะพอตกกะปุ๊บพี่ดรแต๋วก็มองไปว่าไอการตกกะนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องของช้างกะช้างกะก็คือกล้วยไม้อ่าพอกล้วยไม้ปุ๊บพี่ดรแต๋วก็เลยบอกว่าหรือว่าไอ้ตรงที่เป็นหน้าเป็นกะเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของ การประทินผิวอ่าประทินผิวดีไม่ดีอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เรามีหน้าเป็นกะได้นะพอหน้าเป็นกะปุ๊บก็เกี่ยวกับช้างกะพอช้างปุ๊บก็เลยเป็นช้างพายอ่ะพอช้างพายปุ๊บแล้วพี่ดรแต๋วก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของค่าพายค่าพายก็คือสิบสี่มีนาแล้วถ้าสมมติค่าประมาณค่าพายก็คือยี่สิบสองกรกฎาคมก็คือค่าพายก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดซึ่งเมื่อวานหวยออก ยี่สิบเจ็ดไปแล้วนะหวยลาวอ่ะออกยี่สิบเจ็ดแล้วแล้วหวยลาวเนี่ย พอมาเอาหวยไอ้นี่มาเอาเลขไปออกแล้วเนี่ยหวยลาวอ่ะมันก็เลยทำให้เลขยี่สิบเจ็ดเนี่ยไม่มาออกตรงนี้แต่มาออกเป็นเลขสิบสี่แทนเพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกันเพราะว่ามันเป็นวันพายมันมันเป็นวันพายนะคะ Pi Day ก็คือวันที่สิบสี่มีนาแล้วก็วันราชภัฏอ่าวันราชภัฏนะคะจะเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่สิบอืมวันราชภัฏนะคะเลขสิบสี่มีที่มานะคะมีที่มาแล้วเลขอ่า ฮะเลขศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสามเลขห้าศูนย์ ศูนย์เก้าสามเนี่ยเก้าสามก็คือตะกร้าก็คือพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกแปลว่าตะกร้าสามใบก็เลยหวยก็เลยออกศูนย์เก้าสาม ห้าศูนย์เนี่ยห้าศูนย์ก็คือ เห็นไหมบ้านพี่ดรแต๋วห้าสิบทับแปดสาม ห้าสิบทับแปดสามนะก็เลยมีห้าสิบแล้วก็มีแปดสามเนาะเออเนี่ยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์พี่ดรแต๋วนะลงท้ายด้วยสี่ห้าพี่ดรแต๋วเกิดสองห้าศูนย์เก้าเออสรุปแล้วไม่ได้ไปไหนไกลเลยเนาะ ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะ เราก็เห็นว่าเนี่ย เลขสิบสองอันนี้ก็เป็นเลขสิบสองซึ่งเมื่องวดที่แล้วนะคะพี่ดรแต๋วอะ แปลความฝันไว้ว่าหวยจะต้องมีเลขห้าสามเก้า เก้าสามห้านี่ไปดูได้นะไปย้อนดูได้ห้าสามเก้า เก้าสามห้าหวยก็มาออกตรงนี้นะหวยจะออกตามหลังแล้วเลขสิบสี่เนี่ยพี่ดรแต๋วแปลตั้งแต่เดือนตุลาแหละตุลานะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าเลขสิบสี่นั้นนะพี่ดรแต๋วเคยแปลความฝันไว้หมดแล้วแหละแต่มันมาออกท้ายมันเขาเรียกว่ามันมาออกตามหลังมันมาออกตามหลังคือตอนเมื่อวันที่สิบหกตุลา เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาพี่ดรแต๋วแปลความว่าหวยจะต้องออก สิบสี่ ปรากฏว่าวันนั้นหวยออก สิบห้า <laughs> วันนั้นหวยออก สิบห้า นะ แล้วหวยออกหวย สิบสี่ เพิ่งจะมาออกอ่าเดี๋ยวพี่ดรแต๋วจะให้ดูนะคะ พี่ดรแต๋วจะบอกว่า จะบอกว่าแต่ละคนน่ะฝันแม่นกันทุกคนเลยนะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องมันจะต้องมีการ จับจับเลขให้ถูกเท่านั้นแหละมันอยู่ในนั้นลองไปดูได้เลยนะ ว่าพี่ดรแต๋วพูดไหมว่าหวยอะว่ามีเลขพวกนี้หรือเปล่า อันนี้พูดหมดเลยนะ พูดหมดเลยนะ ตอนแปลความฝันนะเพราะเรารู้สัญลักษณ์ไง เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์ อย่างเช่นควายเราก็จะรู้ว่าเออเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนของแรงงาน แรงงานก็คือวันที่หนึ่งเมษาอ่าวันที่หนึ่งเมษานะ แล้วควายเนี่ย ก็ ก็จะเกี่ยวกับวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งวันข้าราชการพลเรือนเนี่ยพุทธอ่าพระราชบัญญัติเนี่ยสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งหวยออกเมื่อวานหวยออกลาวอะหวยลาวออกสองเจ็ด ก็เลยทำให้ไอ้ตรงสองเจ็ดนั้นจะไม่มาออกใหม่ เนื่องจากว่ามันมันเคยออกของเราไปแล้ว ก็เลยจะต้องออกเลขหนึ่งสี่อ่าแล้วพี่ดรแต๋วก็ไปซื้อหนึ่งสี่ที่ธนาคารออมสินด้วยนะ ไม่ออกที่ธนาคารออมสินนะ ไม่ออกธนาคารออมสินแต่มาออกเอาตรง อ่าหวยไทยอ่า เห็นไหมเก้าสองเก้าสามเนี่ยเก้าสามนี่ก็ ออกเอ่อธกส หวยเก้าสามนะออกธกส สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ดรแต๋วจะบอกว่า เรา เราเราใช้อย่างเงี้ยเราใช้สัญลักษณ์แทนเนี่ยเราเวลาเราฝันอะไรเนาะเราก็เอาสัญลักษณ์มาจับอ่ะมันก็มันใช่หมดเลยนะแล้วเราสามารถที่จะบอกได้ว่าเลขอะไรมาจากอะไรนะ อย่างเช่นเลขอันนี้ก็ยังหมายถึง สุริยุปราคาจันทรุปราคาได้นะ อันนี้ก็คือปีพศสองพันห้า สองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยจะเกิดสุริยุปราคา สุริยุปราคาเต็มดวงอ่าอันนี้นะแล้วแปดเนี่ยก็ยังหมายถึงเจ้าหญิงกบอ่าใคร ที่ใครฝันว่ากบตายนะอันนี้อันนี้กบนะ แล้วก็อันนี้ตายนะอันนี้กบนะ อันนี้ตายอ่าเจ้าหญิงกบนะ เจ้าหญิงกบก็คือเจ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยเกี่ยวกับผ้า เพราะว่าบางคนก็จะฝันว่าไปเก็บเห็ดอ่ะเห็ดอันนี้เห็ดนะเห็ดแล้วก็เห็ดเนี่ยเห็ดก็คือเชื้อพระวงศ์เชื้อพระวงศ์ก็คือเนี่ยแหละเกี่ยวกับเจ้าหญิงผ้านะคะ ก็คือเจ้าหญิงสิริวัณณวรีเกิดวันที่แปดนะคะแปดแล้วก็อ่าสองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบนะสองพันห้าร้อยสามสิบพระชนมายุสามสิบห้าพรรษา อันนี้คือเจ้าหญิงกบนะคะอืมนี่แหละนี่แหละอันนี้นะคะ สรุปสรุป เราสามารถที่จะใช้ความรู้จาก จากทฤษฎีได้อ่ะจากทฤษฎีได้นะคะ ในการที่จะเกี่ยวกับเรื่องของหวยอืมหวยออกตามทฤษฎีนะ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราอาจจะหยิบมาถูกหยิบมาไม่ถูก แต่มันอยู่ในนั้นแหละ เรารู้เรารู้นะคะ แต่เรารู้เรารู้แต่เราบางทีเราอาจจะหยิบมาไม่ถูกอืม อันนี้นะคะที่คุณยายอ่าคุณยายฝันแม่นนะคะ คุณยายฝันแม่นฝันว่าคุณยาย คุณยายยวนอ่าคุณยายยวนนะคะ แจกไก่กันคนละตัวละตัวนะคะ ไก่เป็นไก่ตาย ไก่ก็คือเก้าเนาะเออไก่ตายก็ถูกต้องเลยเนาะ <laughs> ไก่ก็คือเก้าไก่ตายก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอ่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะ แล้วทีนี้ไอ้ตรงที่เอาควายเอาควายมา เอาควายมาให้สามตัวที่บอกว่าที่บอกว่า ควายคือเลขสิบสี่ก็คือวันอนุรักษ์ควายไทยอ่าวันอนุรักษ์ควายไทยนะก็คือเลขสิบสี่แล้วทีนี้ควายของคุณยายอันเนี้ยนะก็ยังหมายถึงวันวันแรงงาน หมายถึงวัน ข้าราชการพลเรือน เพราะว่ามาอยู่กันที่บนเรือนเนาะอยู่เกี่ยวกับเรือนเนี่ยเอามาให้ที่เรือนเนาะแล้ววันข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็ หนึ่งเมษาหนึ่งเมษาสองสี่เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ยออกลาวออกลาวแล้วนะแล้วเก้าสิบสามปีเก้าสิบสามปี เก้าสิบสามปีข้าราชการพลเรือนตายดูสินะดูสินะหวยออกเก้าสามตรงนี้เองเนาะอืมความจริงคุณยายฝันนะแม่นมากเลยนะคะคือทุกคนนะฝันแม่นมากแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะหยิบมาใช้ไม่ถูกแต่จริงๆแล้วขอบอกว่าทุกคนฝันแม่นนะคะทุกคนฝันแม่น